เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กองบัญชาการกองกำลังรักษาความปลอดภัยประจำจังหวัดบูร์ซา ได้ปฏิบัติการบุกทลายแก๊งค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือหญิงไทยได้ถึง 12 ราย ที่ตกเป็นเหยื่อการค้าประเวณี และจับกุมผู้ต้องสงสัย 5 ราย จากการสืบสวนพบว่า หญิงไทยเหล่านี้ถูกหลอกลวงด้วยคำสัญญาว่าจะได้งานและใบอนุญาตพำนักในตุรกี แต่เมื่อเดินทางมาถึง หนังสือเดินทางของพวกเธอถูกยึด และถูกกักตัวไว้ในบ้านเช่า ภายใต้การข่มขู่ ก่อนจะถูกบังคับให้ค้าประเวณีในร้านนวด และสปาหลายแห่ง ในปฏิบัติการครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้เข้าบุกค้นสถานที่เป้าหมายหลายแห่ง และสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ 5 ราย โดย 4 รายถูกศาลสั่งจำคุก และอีก1รายถูกกักบริเวณในบ้าน นอกจากนี้กองอำนวยการบริหารการย้ายถิ่นฐานประจำจังหวัด ยังยืนยันว่าหญิงไทย